คุณพิงเข้ามาทำอะไรในห้องรำอะคะ
ฉันมาเอากระเป๋าของฉัน
กระเป๋าของคุณพิงจะมาอยู่ในห้องรำได้ยังไงล่ะคะ
รำรู้จัก Instagram Account นี้ไหม รำแอบเอากระเป๋าของฉันไปใช้ที่มหาวิทยาลัย แล้วก็โพสต์อวดเพื่อนๆในนี้
คุณพิง คือคุณพิงคะลำ ลำลำขอโทษค่ะคุณพิง คือ คือลำลำไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะคะคุณพิงลำอธิบายได้นะคะ คือ คุณพิงก็รู้ใช่ไหมคะ ว่าถ้าใครรู้ว่า ว่าลำมีแม่เป็นคนใช้ก็ไม่มีใครอยากจะคบกับลำอะคุณพิง ลำก็เลยต้องสร้างพวกนี้ขึ้นมาเพื่อให้ตัวเองดูดี นี่ค่ะ
รำ ฉันไม่ได้อยากทำให้รำโกรธนะ แต่ฉันรักรำ ฉันถึงเลยสอน เราอะโตแล้ว อย่าคิดถึงแต่ตัวเอง คิดถึงคนอื่นด้วย บางครั้งไอ้ความสุขของเราที่มันฉาบฉวยชั่ววูบเนี่ย มันก็อาจจะทำให้คนที่เรารักเนี่ยเสียใจก็ได้
ลำขอบคุณนะคะคุณพิง ที่คุณพิงสอนลำ แต่จะให้ทำยังไงได้ล่ะคะคุณพิง ลำชอบอะไรที่เหมือนกับคุณพิง แต่ว่า ลำไม่มีปัญญาเป็นเจ้าของ ลำก็เลยต้องขโมยเอา
ต่อไปเนี่ย ถ้าอยากได้อะไรเนี่ยก็ขอฉันดีๆอย่าขโมยอีก ถ้าฉันให้ได้ฉันก็จะให้
ถ้าลำขอคุณพิงดีๆ คุณพิงจะให้ลำใช่ไหมคะ ฉันรู้นะ ว่าแกคอยเช็คว่าฉันจะขโมยอะไรมาอีก แล้วแกจะได้เห็นของชิ้นใหม่ ที่ฉันได้จากแก น้ำพิง ดูให้ชัดๆนะ แล้วก็รีบมาทวงคืนนะจ๊ะ
จะไปยืนอยู่ตรงนั้นที่เธอยืนจะเขี่ยเธอหล่นลงพื้นเดี๋ยวรู้กัน เอาชีวิตเขาเดิมผ่านแค่ปมนั้นคลายจากใจฉัน ฉันจะเป็นคนคนนั้นคนที่ฉันไม่เคยเป็น